ไอ้ผู้มันไปได้บ่บัดนี้ขนาดปาดพี่น้อง
มาแล้วนะ
น้ำบกแล้วบ่
น้ำบกแล้ว
มันมันเด้อพี่น้อง
มาค่ะมา
พี่น้องมา หาอยู่หากินบัดนี้หนาวมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับเออสาคนต้นนี่พี่น้อง
แม่อัด
เป็น
อัดอัดวิดีโอก็ได้อยู่
อี พีสองพี่น้องนี่ครับตอนนี้กำลังเริ่มเก็บปลา
นาทีกันเด้อ
ปลาจะเข้าโกนขนาดนี้พี่น้องโกนขนาดไปแล้วตอนนี้กำลังเริ่มเข้าโกนแล้ว ไปไป หืมไม่ ไม่ยังผู้ไม่ยังผู้
ปลาปลาได้จ้าปลาได้พี่น้อง
ไม่ยังหรอกครับ
แม่พี่น้องโอ้
ปลาลุ้น
ย
ปลาอะไร
จะดีเนาะแม่เอ้ย ได้เยอะค่ะมาเบิ่งกันค่ะ
ไหน
ได้ปลาบ่ค่ะพี่น้อง ระวังอันนั้นปลาดุกค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ปวดปวดเจ็บนกก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง
มามาดูมาไหม
มันมันมันเลยค่ะพี่น้องเอาเอา
ไหน
โอ้
เอาเอาใส่ถัง
มันนี่เราในตัว
ไม่ได้เนี่ยเอาเอา
เอาเอาเอามันมันเด้อ ตัวนี้ได้ค่ะพี่น้อง พ่อค่ะพี่น้องน้ำพ่อค่ะพี่น้อง
ถังขาวเอาถังใส่ปลาดุกจี
หาอยู่ค่ะพี่น้อง
เอาถังขาวใส่ปลาดุก
ไปเลี้ยงให้สาดอก บ่ได้สา
โอ้ยจะไปปล่อยจะเดี๋ยวบ่ไง
จะขังไม่อีก
เอาใส่ไหม
ขังในบ่อบอกไม่เลย
ที่
โยนจับประคองขึ้นมาอีกได้ไหม แม่แม่ไทยแม่พี่ลงยูทูบ
จับปลาสองมือ
หนึ่งสอง
จับปลาสองมือไปน้อง
ตาจะป่าสองมือเกษตรหมูพอเพียงมาหมาค่ะพี่น้องเบ้ยหาหนามาเลยหาหนามาแม่ว้า
ไปจับปลามือเดียวเลย
บ่ลูกอีปูนั่งบ่เฝ้า
อายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปลาอันนี้ปลา
หนึ่งสองสามเร็วๆ
เดี๋ยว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  เออแม่ไทยแม่
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
อันอันนี้ปลา
ได้ปะ
อันนี้ปลา
ฮะ
ปลาปลาคักๆพี่น้องปลาอีพี่น้องหวานหมาน
ไปยังไง ปลาดุก ได้ได้ปลาที่ปูได้ปลา
อันนี้ปลา
เอาตามนั้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวจับปลาก่อน
หลายผักหลาย
หมันอยู่ครับหมันอยู่
กดทายพอละแม่